นับว่าเป็นที่ฮือฮาพอสมควรนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้กองทัพไทยเราได้ลุยมาตรการยาแรงคือสั่งปิดด่านถาวรที่ติดกับชายแดนกัมพูชาทั้งหมดเลยเป็นการ ออกมาตรการเข้มงวด ไม่ให้คนแล้วก็ยานพาหนะทุกชนิดเนี่ยนะครับผ่านโดยเด็ดขาดเว้นเฉพาะนักเรียนแล้วก็ผู้เจ็บป่วยที่จะต้อง เข้าออกโรงพยาบาลที่จะต้องผ่านบริเวณชายแดนนะครับมาตรการนี้ออกมาหลังจากที่นายกอุ๊งอิ๊งผู้นำของประเทศไทยเราแถลงข่าวประกาศสงครามไซเบอร์กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และแก๊งสแกมเมอร์ที่อยู่ฝั่งกัมพูชาและ มีการยกรายงานของ UN ขึ้นมานะครับว่า แก๊งสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้เป็น เม็ดเงินพยุงเศรษฐกิจของกัมพูชานะหรือพูดกันตรงๆก็คือเงินอันนี้มันถูกส่งต่อไปให้ตระกูลฮุนเซน นั่นแหละใช่ไหมครับนายกก็เลยมีการประกาศสงครามในเรื่องนี้หลังนายกแถลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอะไรให้ควบคุมด่านทั้งหมดอย่างเข้มงวดระงับการจ่ายไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตนะตัดอินเทอร์เน็ตใต้น้ำที่ส่งไปยังฐานทัพของกัมพูชา แล้วก็ให้รัฐเอกชนเนี่ยนะครับช่วยซื้อผักผลไม้ของผู้ประกอบการรายย่อย SME ต่างๆนะเพื่อที่เป็นการพยุงมันขึ้นมาก่อน หลังจากที่นายกแถลงไปว่าจะกวาดล้างภายใน3เดือนนะแก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆอย่างเป็นรูปธรรม กองทัพโดยแม่ทัพภาคที่1และแม่ทัพภาคที่2ครับมีการสั่งปิดด่านปอยเปตในทันที ที่สำคัญคือพูดอย่างตรงๆเนี่ยตามรายงานข่าวที่ผมทราบมาเนี่ยคือมันมีการส่ง spy เข้ามาอันตรายนะครับทางกองทัพกัมพูชามีการส่ง spy เข้ามาแฝงตัวคือเป็นชาวบ้านอ่ะเราไม่สามารถแยกแยะได้ทหารก็แยกแยะไม่ออกว่าเอ๊ะนี่ใครปลอมตัวแฝงตัว มาสอดส่องฝั่งไทย นอกจากจะมีการบินโดรนมาตอนกลางคืนแล้วนะยังมีการส่ง spy เนี่ยมาแฝงตัวดูลาดเลาฝั่งไทยว่ามีการเคลื่อนกำลังเคลื่อนอาวุธเคลื่อนทหารกันอะไรยังไงบ้าง ทำให้เพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็กองทัพเนี่ยก็ยังพบการเคลื่อนกำลังการพยายามเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศฐานที่มั่นทางทหารการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อย่างเช่นล่าสุดคือมาร้องเพลงบนปราสาทตาควาย ทำให้เหตุผลเหล่านี้ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นมาตรการยาแรงคือปิดด่านทั้งหมด ให้ทุกคนไปดูนิดหนึ่ง อันนี้ถูกแชร์เยอะและฝั่งเขมรก็เอาไปแชร์กันเยอะ นะข่าวลือต่างๆถูกปลุกปั่นฝั่งเขมรว่ากองทัพไทยจะบุกโจมตีกรุงพนมเปญนะฮุนมาเน็ตบอกเมื่อวานว่าตัวเปรียบตัวเองเนี่ยเป็นงูนะ นะกัดนี่กัดถึงตาย และก็ยังเรียกร้องบอกให้ไทยเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องนี้ง่ายมากเพียงแค่คุณเนี่ย ทำชายแดนให้กลับมาเป็นปกติเปิดด่านก่อนนะและเดี๋ยวเราจะเปิดตามทุกอย่างก็จะจบและเรื่องถอนกำลังทหารเดี๋ยวมาคุยกันนะชาวเน็ตไทยคนไทยก็บอกใครจะโง่เชื่อล่ะแน่นอนครับว่าเรื่องนี้นายกไม่ได้ตัดสินใจแล้วแต่เป็นอำนาจของกองทัพหลังฮุนมาเน็ตแถลงไปได้ไม่กี่ชั่วโมงปิดปึ้งทุกด่านเลย กองทัพอากาศไทยครับภาพนี้เขมรเอาไปแชร์กันเยอะนะ เนี่ยครับมีการเผยแพร่ภาพของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ ลงพื้นที่ไปที่กองบิน1จังหวัดนครราชสีมา ไปตรวจเยี่ยมนะกำลังพลแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ครับ กองบิน1มีการขนเครื่องบินรบนะ ขีปนาวุธต่างๆมาโชว์นะภาพที่เพจของกองทัพอากาศไทยลงไว้เนี่ย และเขาก็ยังยึดวลีที่บอกว่ากำลังทางอากาศเป็นโล่อันแท้จริงอย่างเดียวที่จะกันมิให้การสงครามมาถึงท่ามกลางประเทศของเราได้ จากวลีดังกล่าวกองทัพอากาศได้ยึดถือเป็นแนวทางในการปกป้องประเทศเสมอมา วันนี้ผู้บัญชาการทหารอากาศลงพื้นที่ร่วมวางแผนตรวจความพร้อมและให้กำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่สร้างความเชื่อมั่นขั้นสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยณศูนย์การสงครามทางอากาศกองบิน1จังหวัดนครราชสีมาเพื่อเตรียมพร้อมในทุกสถานการณ์ที่จำเป็นต้องใช้กำลังทางอากาศป้องกันประเทศและพร้อมสนับสนุนปฏิบัติการของทุกเหล่าทัพในการปกป้องอธิปไตยของชาติและความสงบสุขมั่นคงของพี่น้องประชาชนชาวไทยนี่ครับก็ท่านผบ.ทอ.นี่นั่งหัวโต๊ะนะประชุมที่ศูนย์การสงครามทางอากาศแล้วก็ได้มีการนำเครื่องบินรบต่างๆมาโชว์ครับเห็นไหมครับตามภาพนี่เท่มากนะโอ้โหก็หวังว่า กัมพูชาคงจะไม่ได้ต้องใช้บริการกองทัพอากาศไทย นะครับเพราะว่าถ้ามีอะไรนี่ท่านผบ.ทอ.ผู้บัญชาการอากาศก็เน้นย้ำมาหลายครั้งว่ากองทัพอากาศพร้อมมากที่จะลุกขึ้นในการปกป้องอธิปไตยของไทย และที่สำคัญคือกัมพูชาไม่มีแบบนี้เขาไม่มีกองทัพอากาศแล้วก็ไม่มีเครื่องบินรบ นะฮุนมาเน็ตบอกเมื่อวานแต่เขามีรถถังที่จะยิงเครื่องบินรบได้และเดี๋ยวเขาจะให้โบนัสด้วยนะทหารคนไหนที่สอยโดรนและเครื่องบินรบของฝั่งไทยได้ ไงครับ ฮุนมาเน็ตเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ตอนนี้ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันตอนนี้ลุ้นนะบอกตรงครับว่า อังเคิลฮุนนะหรือฮุนเซนเนี่ยจะปล่อยคลิปอะไรอีกหรือเปล่านะเป็นการตอบโต้ไทยไหมเพราะว่าต้องยอมรับว่ากองทัพเราเล่นแรงเหมือนกันเป็นการ กระทืบดีกว่าไม่ใช้คำนี้กระทืบซ้ำไปที่กล่องดวงใจของตระกูลฮุนเซนเขาด่านปอยเปตถูกปิดจากตอนแรกนี่ควบคุมเวลาเข้าออกนะนักพนันก็ไม่สามารถข้ามไปเล่นได้แล้ว แต่นี่เป็นการปิดตายนะครับแน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อพ่อค้าแม่ค้านะของทั้งสองประเทศนั่นแหละที่ต้องข้ามค้าขายไปมาหาสู่กันแต่ก็เพื่อความมั่นคงของชาตินะครับเพราะอะไรเพราะว่าตามรายงานข่าวที่ผมทราบมาเนี่ย มันมีการส่งสปายเข้ามาสอดส่องดูแลเข้ามาสอดส่องหาข่าวต่างๆของฝั่งไทยซึ่งทหารไทยเราก็แยกไม่ออกหรอกครับว่าคนไหนคือสปายคนไหนคือชาวบ้านเพราะมันมีการให้ทหารแต่งตัวเป็นชาวบ้าน นะแล้วก็มีการเคลื่อนกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์บริเวณชายแดนความพยายามจะเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศทำฐานที่มั่นทางทหารของกัมพูชาเนี่ยยังคงเดินเกมนี้อย่างต่อเนื่อง นี่เป็นการตัดสินใจของฝั่งกองทัพนะครับที่เด็ดขาดมากนะทั้งตัวของแม่ทัพใหญ่หรือบิ๊กใหญ่ก็คือพลโทอมฤตบุญสุยาท่านแม่ทัพภาคที่1แล้วก็พลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่2นะครับที่สำคัญคือเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตัวของท่านผบ.ทบ.แล้วก็แม่ทัพภาคที่2เนี่ยก็ลงพื้นที่เยี่ยมกำลังพลในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ขอบคุณที่ทำหน้าที่ทหารของชาติปกป้องแผ่นดินไทยคุ้มครองความปลอดภัยของประชาชนนะครับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมกับพลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่2พลตรีสมภพภารเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีและคณะเนี่ยลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์และเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีโอกาสนี้เนี่ยก็ได้พบปะพูดคุยให้กำลังใจกำลังพลในฐานปฏิบัติการอย่างใกล้ชิดและก็ขอบคุณผู้บังคับบัญชากำลังพลทุกนายที่ทำหน้าที่ทหารของชาติอย่างเต็มความสามารถในการปกป้องประเทศชาติแล้วก็เห็นว่ามีการประชุมหารือกันในทางลับด้วยนะครับของทหารในพื้นที่แล้วก็ท่านแม่ทัพภาค2ท่านผบ.ทบ.ทีนี้อยากให้ทุกคนไปลองฟังนะครับคำพูดของท่านแพทองธารชินวัตรหรือว่านายกอุ๊งอิ๊งที่ได้มีการประกาศสงครามทางไซเบอร์กับกัมพูชาพร้อมกับขีดเส้น3เดือนจะต้องมีผลงานอย่างเป็นรูปธรรม เตรียมบังคับใช้โมเดลที่เมียนมานะครับก็คือปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในตอนนั้นเนี่ยแต่กับกัมพูชานี่จะทำได้ไหมและจริงจังแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอดูครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็มีการประชุมกัน ทุกภาคส่วนนะคะก็มีการประกาศนะคะว่ารัฐบาลกำลังจะประกาศยกระดับนะคะการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาตินะคะโดยที่ไทยอาสาเป็นเจ้าภาพในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติในการหาความร่วมมือกับนานาประเทศค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะที่กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนค่ะรวมไปถึงเรื่องของความเชื่อมั่นของประเทศไทยในระดับนานาชาติด้วยค่ะก็อย่างที่เป็นปัญหาในเรื่องของพวกสแกมเมอร์ต่างๆนะคะ call center ที่ก็ได้รับผลกระทบทั่วโลกค่ะอันนี้ก็ขอยกระดับในเรื่องของการแก้ไขปัญหานี้ค่ะ จากข้อมูลของทาง UN นะคะหรือว่าสหประชาชาติค่ะได้มีข้อมูลว่ากัมพูชานะคะถือเป็นแหล่งศูนย์รวมอาชญากรรมระดับโลกค่ะแล้วก็เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาตินะคะซึ่งมีมูลค่ากว่า 600,000 ล้านบาทค่ะแล้วก็ทาง UN ก็ได้มีข้อมูลที่เปิดเผยออกมานะคะว่า 40-60% ของ GDP ของกัมพูชาค่ะมาจาก call center ค่ะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการฟอกเงินนะคะที่มีกันอย่างต่อเนื่องอันนี้เราก็ต้องพยายามจะ รักษาในเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนของประเทศไทยด้วยค่ะ ประเทศไทยนะคะโดยหน่วยงานของความมั่นคงทุกหน่วยงานนะคะกระทรวงดีกระทรวงมหาดไทยกระทรวงต่างประเทศค่ะเร่งดำเนินการปราบปรามอย่างเด็ดขาดตามแนวชายแดนโดยจะกำหนดมาตรการดังนี้ค่ะ เรื่องของความด้านของความมั่นคงนะคะจะเพิ่มของความเข้มงวดในการควบคุมการเข้าออกจุดผ่านแดนนะคะทั้งการจำกัดเวลาเปิดปิดด่านชายแดนทั้ง7จังหวัดนะคะก็จะมีการห้ามรถยนต์แล้วก็บุคคลภายนอกนะคะ เรายกเว้นให้นะคะในเรื่องของกรณีที่มีเหตุจำเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักเรียนนักศึกษาที่ต้องข้ามมาเรียนนะคะแล้วก็มีผู้ป่วยที่ต้องข้ามมาใช้โรงพยาบาลนะคะแล้วก็มีการซื้อ พวกจับจ่ายเรื่องอุปโภคของบริโภคที่จำเป็นณที่ตรงนั้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะเราก็ห้ามให้นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะเข้าไปเล่นการพนันในพื้นที่ชายแดนนะคะรวมถึงการเข้มงวดโดยการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะไปยังเสียมราฐนะคะเพื่อไปเล่นการพนันด้วยค่ะ ด้านของอาชญากรรมเทคโนโลยีค่ะกระทรวงดีแล้วก็กระทรวงดีนะคะโดยศูนย์ AOC จะดำเนินการตรวจสอบในเรื่องของบัญชีม้าแล้วก็เส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาตินะคะอย่างเข้มงวดรวมถึงการระงับ การบริการอินเทอร์เน็ตแล้วก็ประตูอินเทอร์เน็ตใต้น้ำนะคะที่ไปยังหน่วยงานทางการทหารและความมั่นคงของรัฐบาลกัมพูชาทั้งหมด นอกจากนี้ค่ะต้องร่วมมือกับทางปปงนะคะในการสร้างมาตรการคว่ำบาตรผู้ที่เป็นอาชญากรรมข้ามชาตินะคะที่พบว่ามีในเรื่องของการฟอกเงินนะคะรวมถึงการยึดหรืออายัดทรัพย์ที่โยกย้ายไปต่างประเทศด้วยค่ะ ในเรื่องของการส่งออกไฟฟ้าน้ำมันและสินค้าผ่านชายแดนค่ะเราต้องระงับส่งออกสินค้าที่เกื้อหนุนนะคะต่อกิจกรรมของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะพิจารณาถึงความเหมาะสมในการระงับการส่งออกน้ำมันแล้วก็เชื้อเพลิงไปยังกัมพูชาที่จะนำเอาไปใช้ในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายต่างๆค่ะ ด้านการพาณิชย์ค่ะกระทรวงพาณิชย์นะคะมีมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็ SME ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนค่ะโดยขอความร่วมมือกับทางภาครัฐนะคะและภาคเอกชนในการช่วยรับซื้อสินค้าค่ะ ด้านการประสานความร่วมมือกับนานาชาติค่ะกระทรวงการต่างประเทศจะประสานกับประเทศต่างๆนะคะและก็องค์กรระหว่างประเทศในการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะโดยให้ไทยเป็นศูนย์กลางการปฏิบัติร่วมในภูมิภาคค่ะโดยดิฉันนะคะก็มีการกำหนดให้ทุกภาคส่วนนะคะกำหนดไทม์ไลน์ค่ะทั้งแล้วก็ KPI นะคะในการดำเนินมาตรการอย่างชัดเจนนะคะโดยขอให้ภายใน3เดือนนี้นะคะสถิติการแจ้งความของคนไทยความเสียหายการยึดทรัพย์แล้วก็การดำเนินคดีเครือข่ายจะต้องเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะรัฐบาลก็ขอเน้นย้ำนะคะว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหานี้อย่างเร่งด่วนนะคะเราจะเห็นได้ชัดว่าตั้งแต่เรามีมาตรการในเรื่องตัดน้ำตัดไฟทางด้านของเมียนมามานะคะก็ทำให้ตัวเลขของการ ของ call center นี่นะคะเสียหายประมาณ 30,000 ล้านนะคะแต่ว่าอย่างเคสที่คนไทยนะคะโทรไปแจ้งในเรื่องของการเกิดการ แก๊ง call center เนี่ยนะคะก็เป็นตัวเลขที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้ก็ทราบว่า พวกที่ทำเรื่องอาชญากรรมต่างๆเนี่ยย้ายถิ่นฐานนะคะจากเมียนมาเข้าไปที่กัมพูชานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีมาตรการเรื่องนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเพื่อที่จะได้ปราบปรามแล้วก็ป้องกันในเรื่องของคนไทยจะถูกหลอก ในอนาคตข้างหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ